ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ พี่ๆลุงป้าน้าอานะครับ มาพบอีกเช่นเคยนะกับช่องคนส่องเหรียญ Channel นะครับ ช่องนี้มีที่มีดีที่สาระนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลเหรียญที่ทาง ช่อง คนส่องเหรียญได้เตรียมมาให้นะครับ เพื่อนๆที่ สะสมเหรียญอยู่ในณขณะนี้นะครับ และก็ สำหรับ มือใหม่นะครับ หรือว่านักสะสมรุ่นใหม่นั่นเองนะครับ ที่ต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ สามารถมาติดตามรับชมเกี่ยวกับข้อมูลนะครับ พร้อมๆกับทางช่องคนส่องเหรียญได้เลยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ กับเหรียญที่ทาง ช่องนะครับได้เตรียมไว้นะครับ เรามาดูข้อมูลว่าเหรียญชนิดห้าบาทนะครับ ที่ได้เตรียมมานี้นะครับ จะมี ข้อมูลดีๆ เหมาะแก่การเก็บสะสม และก็เป็นข้อมูล สำหรับการที่จะให้เพื่อนๆนะครับ ได้เก็บสะสม ว่าเหรียญปีพศไหนควรเก็บปีพศไหน ที่นำไปใช้จ่ายนะครับ เรามาติดตาม เหรียญแรกกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ก่อนอื่นเรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนนะครับ ตรงกลางเหรียญครับจะมีรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพินพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสีตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ขลุ่ยภายในวงขอบเหรียญ เป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ด้านซ้ายจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ และด้านขวานะครับมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับ นี่ก็คือเหรียญ ชนิดห้าบาทนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับมาดูส่วนของด้านหลังของเหรียญบ้างครับ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็น วัด พระอุโบสถนะครับ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนั่นเองนะครับ เป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ เหรียญเป็นรูปเก้าเหลี่ยม ด้านบนมีข้อความว่าประเทศไทย และมีปีพุทธศักราชที่ผลิตคือปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบนะครับ ด้านใต้มีข้อความนะครับ บอกเลขบอกว่าเหรียญนี้เป็นชนิดห้าบาทนะครับ สำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ชนิดหนานะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ จะมีมูลค่าถึง ห้าสิบ บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้นะครับ ไม่ติดอันดับหนึ่งในสิบของเหรียญหายากนะครับ เรามาต่อเหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สอง เหรียญที่สองเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ เราจะไล่เรียงลงไปนะครับ ตั้งแต่ปีห้าสิบลงไปนะครับ มาดูเหรียญปีสี่สิบเก้าบ้างนะครับ ปีสี่สิบเก้ามีจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสี่ล้านสี่แสนสามพัน เหรียญนะครับ ก็มีมูลค่าถ้ามีการซื้อขายกันนะครับอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญปีสี่สิบเก้านะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ มีราคาถึงห้าสิบบาทนะครับ ไปต่อกันนะครับเหรียญที่สามนะครับสำหรับเหรียญที่สามนี้นะครับ เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ สำหรับเหรียญปีสี่แปดนี้มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับ ถ้าเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานครับมีมูลค่าถึงเก้าสิบบาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญ เก้าเหลี่ยมนะครับองค์รอเก้าปี สี่แปดนะครับ ชนิดหนานะครับ เพื่อนสามารถเก็บสะสมได้นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่มีมูลค่าครับมาดูเหรียญที่สี่กันครับเหรียญที่สี่เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ดนะครับสำหรับเหรียญปีสี่เจ็ดนี้นะครับมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เหรียญนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเหรียญที่สภาพไม่ ดูใหม่นะครับหรือว่าไม่ผ่านการใช้งานจะมีมูลค่าถึง เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญปีสี่เจ็ดนะครับ มีการประกาศขายจริงนะครับ เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญชนิด ยู เอ็น ซี นะครับที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ มาดูเหรียญสุดท้ายนะครับเหรียญส่งท้าย สุดท้ายท้ายสุดนะครับเพื่อจะให้มิตรรักนักสะสมนะครับที่กำลังสะสมเหรียญอยู่ในณขณะนี้ครับระวังนะครับเหรียญนี้นะครับระวังนะครับ ทำไมทำไมทางช่องคนส่งเหรียญถึงบอกว่าระวังนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญปีสี่หกนะครับที่ทางช่องได้นำมานี้นะครับปิดท้าย คือเหรียญที่ติดอันดับ ที่สองของเหรียญหายากนะครับชนิด ห้าบาทนะครับ ซึ่งมีจำนวนการผลิตนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับณปัจจุบันนะครับถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับจะมีมูลค่าถึงเหรียญละ หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญปีสี่หกครับ เพื่อนๆอย่าเผลอใช้นะครับใครมีแล้วอย่าเผลอใช้นะครับ ทางช่องก็ ระวังเหมือนกันนะครับเก็บใส่ใส่กรอบไว้นะครับใส่กล่องนะครับ แยกปีพศไว้นะครับกันกันพลาดนะกันพลาด ก็จะมีตลับนะครับตลับใส่เหรียญไว้นะครับและเขียน เขียนบอกไว้นะครับว่าเหรียญนี้ เป็นเหรียญปีพศไหนนะครับ ควรเก็บหรือว่าควรนำไปใช้จ่ายดีนะครับเพื่อนๆดูให้ดีๆนะครับยิ่งเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ มีมูลค่าถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญปีสี่สิบนะครับ ปีสี่สิบของเหรียญชนิดห้าบาทนะครับ เป็นเหรียญที่ติดอันดับหนึ่งเลยนะครับ มีจำนวนการผลิตแค่หมื่น หนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญเองนะครับ สำหรับเหรียญปี สี่สิบ นะครับ เพื่อนๆถ้าใครเจอนะครับ ถือว่ามีเงินใช้นะครับอยู่ในกระเป๋า แน่นอนครับหลักหมื่นนะครับสำหรับเหรียญปี สี่สิบ นะครับ แต่ปี สี่สิบหก ก็ถือว่า มีราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับถ้าเป็นเหรียญชนิด ยู เอ็น ซี นะครับ แต่เหรียญที่ทางช่องได้นำมานี้นะครับ ปี สี่สิบหก นี้ก็มีมูลค่าประมาณห้าร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับสภาพสภาพแบบนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับ ครับสำหรับข้อมูลเหรียญนะครับของ องค์รอเก้านะครับ ที่หลายๆคนเข้ามาติดตาม รับชมเกี่ยวกับ เหรียญกระสาบไทยนะครับ ล่าสุดเป็นยังไงก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่างอย่างแรกนะครับเราต้องหาข้อมูลนะครับต้องรู้ข้อมูลก่อนนะครับในการที่จะเก็บสะสมเหรียญ ในแต่ละปีพศนะครับ อยากทราบปีพศไหนทางช่องนะครับยินดีนะครับที่จะหาข้อมูล มาฝากเพื่อนๆนะครับ สามารถพูดคุยทางคอมเมนต์ได้นะครับทางช่องคนส่องเหรียญ Channel นะครับ ยินดีที่จะเป็นสื่อกลางนะครับให้เพื่อนๆที่เก็บสะสมเหรียญนะครับได้รับข้อมูลอย่างทั่วถึงนะครับ ทางช่องก็มีข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญชนิดห้าบาท ในคลิปคลิปนี้ มาฝากประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องคนส่องเหรียญครับได้ทำคลิปวิดีโอและการรีวิวเหรียญในแต่ละครั้งให้ เพื่อนๆนะครับ ได้ผ่อนคลายนะครับช่วงสถานการณ์โควิด ที่ระบาดในหน้าปัจจุบันนะครับเราจะ สู้ไปด้วยกันนะครับฝันฝ่าฟันไปด้วยกันนะครับ อย่าลืมนะครับ เจลนะครับใส่แมสนะครับ เจลล้างมือต้องพกตลอดนะครับ ทางช่องก็ เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงเพื่อนๆนะครับและก็เป็นห่วงหลายๆคนนะครับ อยากให้ ผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันนะครับเรา ต้องอยู่ร่วมกันครับอยู่ด้วย อยู่กับมันครับอยู่กับมันให้เป็นนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการระบาดมากแค่ไหนนะครับเราก็จะ ป้องกันตัวเองนะครับต้องรู้วิธีการป้องกันนะครับ กินร้อนช้อนกลางนะครับ เว้นระยะห่าง เราก็ไม่รู้นะครับว่า ใครเป็นหรือว่า ใครที่มีอาการ เราก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับขณะคนปกติไปตรวจปุ๊บนะครับ เจอ ติดโควิดอ่าอย่างเงี้ยนะครับ ไวรัสที่มารูปมาหลายรูปแบบนะครับ ที่เราต้องสู้กับมันนะครับ เราจะผ่านไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอจบการรีวิวเหรียญชนิด ห้า บาทนะครับ ไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ